กลางทุ่ง ในป่าหรือแม้แต่หลังบ้านคุณ ถ้าเห็นแม่เบี้ยแผ่จงหยุดทันที นี่คืองูเห่าไทย งูเห่าไทย Nature KLT เป็นงูพิษร้ายแรง พบได้ทั่วทุกภาคของไทย โดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรและใกล้ชุมชน พิษของมันเป็นพิษต่อระบบประสาท neurotoxin ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงหนังตาตกพูดไม่ชัดและหายใจติดขัด หากไม่รักษาอาจเสียชีวิตภายใน 30 นาทีถึงไม่กี่ชั่วโมง งูเห่าไทยจะไม่โจมตีถ้าไม่ถูกรบกวน มันจะแผ่แม่เบี้ยและเปล่งเสียงขู่เตือนก่อนเสมอ แต่การพุ่งกัดนั้นรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที บางตัวสามารถพ่นพิษได้ไกล 2-3 เมตรเข้าตาแล้วทำให้ปวดแสบตาบอดชั่วคราวได้ หากถูกกัดต้องรีบนิ่งลดการเคลื่อนไหว และนำส่งโรงพยาบาลทันที งูเห่าไทย งามและร้ายในร่างเดียวอย่าพลาดความรู้สัตว์พิษกดติดตามตอนนี้